สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ก่อนรีบวิ่งมาหาทันที แต่ก็ได้คำตอบเป็นเพียงการส่ายหน้า
กูจะไปรู้เหรอวะ ไม่เกี่ยวกับกูก็ดีแค่ไหนแล้วอะ
ใจพลยังไม่กลับขึ้นมาจากตาตุ่มดี ชาติกับสนก็ตามมาสมทบที่ข้างหลัง
หรือว่าลูกพี่เท จะไปทำอะไรให้ลูกพี่เธียรไม่พอใจอีกอะ
ชาติว่าด้วยความเป็นห่วงอดีตลูกพี่ของตน สนได้ยินอย่างนั้น ก็รีบเขย่าแขนพี่ชาติด้วยความเป็นห่วงลูกพี่เทไม่ต่างกัน พี่ชาติ ผมว่าเรารีบตามไปดูกันดีกว่าฮะ เผื่อลูกพี่เทจะโดนลูกพี่เธียรซ้อมอีกอะเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดเธียรลงไม้ลงมือ เทก็ไม่คิดจะสู้ และถึงพวกเขาจะไม่กล้าเข้าไปห้าม แต่อย่างน้อยก็ได้ช่วยพาเทไปส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที
โอเค ไป เออ กูไปด้วย พวกผมไปด้วยพี่
ทั้งชาติ สน พล ก่อน และนักมวยคนอื่นๆ จึงพากันรีบตามเธียรไปเพื่อดูสถานการณ์ แก พี่เทอย่างหล่อเลยอะ ฉันแพ้ผู้ชายสักลายอะแก ลายสักพี่เขาอย่างเท่เลย อยากเข้าไปดูใกล้ๆจัง คนอะไรทั้งหล่อ ทั้งเท่ ทั้งเก่ง พี่เทขา หลอดไฟที่บ้านหนูเสียค่ะ รับสมัครช่างซ่อมไฟหนึ่งตำแหน่ง พี่เทสนใจไหมคะ เธียรเปิดประตูฟิตเนสเข้ามา ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังสนั่นจากมุมใดมุมหนึ่ง และเมื่อมองหาที่มาของเสียง ก็ได้พบว่ามีกลุ่มสาวๆนับสิบคน ทั้งสาวแท้สาวเทียมที่มาใช้บริการกำลังเกาะอยู่ขอบประตูทางเข้าห้องน้ำ อยู่ที่ด้านหลังฟิตเนส ทั้งยังเรียกชื่อเทไม่หยุด บางคน ออกอาการคลั่งไคล้ถึงขั้นกระทืบเท้าอยู่กับที่ บางคนก็อาการหนักถึงขั้นลงไปนั่งดิ้นอยู่กับพื้นพร้อมกับกรีดไม่หยุด
รบกวนอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ผมเปลี่ยนพัดลมดูดอากาศแป๊บนึง รอข้างนอกแป๊บนึงนะครับ
เมื่อเธียรเดินเข้ามาไกลๆก็ได้ยินเสียงของเทเล็ดลอดออกมาบอกกับทุกคนว่าไม่ให้เข้าไปในห้องน้ำเห็นได้ชัดว่าเทให้เกียรติทุกคนและเขาเองก็ระมัดระวังตัวมากเช่นกัน เพราะเขาเป็นผู้ชาย ส่วนคนที่มารุมกรีดเขาอยู่นั้นก็มีแต่สาวๆซ้ำยังใส่ชุดออกกำลังกายรัดรูปกันทั้งนั้น หากมีใครเข้ามาอยู่ในห้องน้ำกับเขา มันจะเป็นการไม่เหมาะสม ซึ่งเทพูดขอร้องด้วยถ้อยคำที่สุภาพแบบนี้จะไม่ให้ทุกคนทั้งรักทั้งหลงเขาได้อย่างไร
ขอโทษนะครับ มามุงดูอะไรกันเหรอครับ
เธียรทำหน้าหงิกงอเปล่งเสียงขึ้นมาทางด้านหลัง ร่างเพียวยืนกอดอกอย่างไม่สบอารมณ์ จากที่หงุดหงิดอยู่แล้วพอมาเจออย่างนี้ มันก็แทบจะควันออกหู เสียงที่พูดก็แข็งกระด้างอย่างลืมตัวว่าตัวเองนั้นกำลังอยู่ต่อหน้าลูกค้าของฟิตเนส หน้าก็เบิงพยายามมองเข้าไปในห้องน้ำว่าเทอยู่ตรงไหนอุ๊ย พี่เธียรเธอพี่เธียรมาพี่เธียรคนหล่อ มาเล่นฟิตเนสเหมือนกันเหรอคะโอ๊ยฉันจะกรี๊ดใครดีเนี่ยพี่เทก็หล่อพี่เธียรก็งานดี แต่วันนี้พี่เทอย่างเท่เลยอ่ะ ขอกรี๊ดพี่เทก่อนแล้วกันนะ กรี๊ดพี่เทด้วยคนสิ ขอโทษนะคะพี่เธียรค่ะวันนี้ขอกรี๊ดพี่เทหนึ่งวันนะคะพี่เทสู้ๆค่ะหนูเป็นกำลังใจให้เสร็จแล้วมาซับเหงื่อให้นะคะผ้าพร้อมค่ะ
ไอ้เท
เป็นครั้งแรกที่เธียรโดนเมิน พวกสาวๆแห่ไปกรี๊ดเธียรกันหมด จนใจร้อนๆของเธียรนั้นมันยิ่งเดือดปุดๆมองแต่ละคนถือผ้ารอเช็ดเหงื่อให้เทแล้วก็ยอมไม่ได้
เอ้า เธียร
เทหันมาเห็นเธียรยืนหน้าบูดบึ้งแผ่รังสีอำมหิตอยู่หน้าห้องน้ำก็รีบไต่บันไดลงมาหา พอดีกับที่เปลี่ยนพัดลมดูดอากาศบนผนังเสร็จเรียบร้อย
มาหากูเหรอ
เทยิ้มกว้างรีบเดินออกมาจากห้องน้ำมาหาคนด้านนอก และเมื่อเขายิ้มเสียงกรี๊ดก็ดังขึ้นมาอีก พี่เทยิ้มอย่างหล่อเลยฉันจะละลายกับรอยยิ้มนี้ โอ้โห อยากเป็นเจ้าของ อยากจับจอง อยากเป็นเมียพี่เทค่ะ
พี่เทค่ะ
ทุกคนตามมารุมล้อมรอบตัวเท จนเขาเดินออกมาไม่ถึงเธียรที่ยืนอยู่ เห็นแบบนั้นรังสีอำมหิตรอบๆตัวเธียร ก็ยิ่งน่ากลัวราวกับคนที่กำลังยืนจ้องมองมาทางนี้ จะพ่นไฟออกมาอยู่แล้ว
เธียร
หนูขอถ่ายรูปด้วยนะคะพี่เทหันมาทางนี้หน่อยสิโอ้ยจะถ่ายรูปอะเธียรหันหลังเดินดุ่มๆหนี
เออ เออขอขอตัวก่อนนะครับ พอดีจะไปหาเธียร
จนเทต้องรีบปลดมือที่มาเกาะแกะตนอยู่ พร้อมกับรีบยกมือไหว้ขอโทษขอโพย และขอทางไปตามเธียร
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ เธียร เธียร ไปไหนเธียร
ร่างสูงที่หลุดออกมาจากสาวๆ ก็รีบวิ่งคว้าข้อมือของเธียร แต่ก็ถูกสะบัดออกเหมือนเคย
อย่ามายุ่งกับกู
เธียรเหมือนจะหึงจนควันออกหู แต่ก็ไม่ได้ว่าหึงใคร หึงทำไม รู้แต่พอเห็นภาพตรงหน้า ที่เทถูกรุมล้อมไปด้วยสาวๆ มันก็ทนดูไม่ได้
เอา แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่เธียร มาหากูหรือเปล่า หรือมาเล่นฟิตเนสอะ
เทอยากจะคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าเธียรมาหา แต่พอถามไปอย่างนั้นก็ถูกปฏิเสธทันควัน
ใครมาหามึง กูแค่จะมาเล่นฟิตเนส แต่เห็นหน้ามึงอะ กูก็หมดอารมณ์เล่นละ ไปดีกว่า
ว่าแล้วก็รีบเดินไปผลักประตูออกไป
เออเชีย
พี่เทคะ เครื่องนี้มันเล่นยังไงหรอคะ กูไก่เล่นไม่เป็นเลยอ่ะ พี่เทมาสอนหน่อยสิ เทอยากจะตามไปใจจะขาด แต่วันนี้ครูแซมฝากให้ช่วยอยู่ดูแลฟิตเนสให้ เทจึงต้องมาติดแงกอยู่ที่นี่
เออครับ ได้ครับ
ตามองตามเธียรแต่ตัวตามไปไม่ได้ ต้องเดินกลับมาสอนน้องกุ๊กไก่ใช้เครื่องออกกำลังกาย แถมตอนสิบโมงก็จะมีเครื่องใหม่มาลง เทต้องคอยดูความเรียบร้อยอีก งานตามเธียรก็คงต้องเอาไว้ก่อนแล้ววันนี้
เราไม่ตามมาวะ ไอ้เชี่ยเท
เธียรเดินออกมาสักพัก ไม่เห็นเทตามออกมาอย่างที่ควรจะเป็น ก็เริ่มอยากงอแงเหมือนเด็กๆเวลาโดนขัดใจ หันกลับมามองก็มีเพียงความว่างเปล่า ก็แทบอยากจะลงไปชักดิ้นชักงอที่ผืน
ไอ้เท แม่ง เห็นผู้หญิงดีกว่ากูเหรอวะ
ว่าแล้วก็ขยี้หัวตัวเองแรงๆ แล้วเดินกลับเข้าไปข้างใน และพอได้เห็นว่าเทกำลังสอนผู้หญิงใช้เครื่องออกกำลังกายที่มีชื่อว่ากลู หรือเครื่องสร้างกล้ามเนื้อบริเวณสะโพก โดยที่เทกำลังช่วยจัดท่าให้ผู้หญิงอยู่บนเครื่อง ซึ่งมีการจับเนื้อต้องตัวกัน เธียรก็ระเบิดลงทันที
ไอ้เท มึงทำอะไรวะ
ร่างเพรียวเดินดุ่มๆเข้ามาดึงเทออก พร้อมกับเรียกเสียงดัง จนทุกคนหันมามอง
ทำไมต้องใกล้ขนาดเนี้ย ทำไมต้องจับเนื้อตัวกัน นี่มึงตั้งใจแต้อ่างเขาเหรอวะไอ้เท
เธียรโวยลั่น โมโหเป็นฟืนเป็นไฟ หน้าก็แดงด้วยความโกรธ แค่เห็นเทอยู่ใกล้คนอื่น เธียรก็ร้อนเป็นไฟ ยอมไม่ได้ทนไม่ได้ ความรู้สึกที่อยู่ในใจมาหลายวัน เหมือนได้เวลาปะทุ
เออเฮ้ย เธียร มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ย กูไม่ได้คิดอะไรเลย กูแค่มาสอนน้องเขา
เทที่สอนอย่างระมัดระวังอยู่แล้ว ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ดีเลยสักนิด หันมาบอกกับคนหัวร้อน ที่มองกันด้วยสายตาไม่พอใจ ก่อนจะหันไปขอโทษน้องกุ๊กไก่ ที่ตกใจไม่น้อยกับเสียงโวยวายของเธียร
น้องกุ๊กไก่ ขอโทษนะครับ พอดีเธียรเขาแค่เข้าใจผิดนะ ทำตามที่พี่สอนได้แล้วใช่ไหม โอเคนะ งั้นพี่ขอตัวนะครับ
น้องกุ๊กไก่พยักหน้ารับงงๆ เทก็รีบหันมาหาเธียร ที่ฟึดฟัดจะเดินหนีกันอีก
เธียรมึงฟังกูก่อน คือเมื่อกี้ กูแค่สอนน้องเขาใช้เครื่อง น้องกุ๊กไก่เพิ่งมาวันแรก น้องเขายังใช้ไม่เป็นเลย
เธียรเดินอารมณ์ขุ่นๆ ไปกระแทกก้นนั่งลงบนม้านั่ง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมเห็นเทใกล้ชิดกับคนอื่นแล้ว ต้องโมโหขนาดนี้ เมื่อกี้เธียรควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จริงๆ พอรู้ตัวก็งงกับตัวเองเหมือนกัน และเริ่มทำตัวไม่ถูก
เรื่องของมึงดิวะ กูไม่ได้อยากรู้ซะหน่อย
พออารมณ์มันไปแบบงงๆ ก็เลยต้องกลบเกลื่อนด้วยเสียงแข็งๆ แต่ถึงปากจะบอกว่าไม่อยากรู้ แต่เมื่อกี้สีหน้าและการกระทำมันชัดว่าไม่พอใจ เทอมยิ้มอยากจะคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าเธียรหึง แต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรให้เธียรไม่พอใจในขณะนี้
เออ แล้วก็วันเนี้ย ครูแซมฝากให้กูดูที่นี่ให้ ครูเขาติดธุระ กูน่าจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งวัน มาบอกกูทำไม กูบอกแล้วไงว่าไม่อยากรู้
เทไม่สนใจว่าเธียรจะอยากรู้หรือไม่ เพราะเขาอยากจะบอก ไม่ว่าเธียรจะคิดอย่างไร แต่เทก็แคร์ความรู้สึกเธียรเสมอ เขาเลือกที่จะไม่สนใจคำพูด และการแสดงออกของเธียรแค่วันนี้ เธียรเป็นฝ่ายมาหากันมันก็ทำให้เทดีใจมากแล้ว
มึงนั่งรออยู่นี่นะ เดี๋ยวกูไปทำงานก่อน หรือว่า มึงอยากออกกำลังกายหรือเปล่า
เทพูดอย่างเอาอกเอาใจ แต่เธียรก็ยังหน้าบึ้งไม่ยอมคุยด้วย
โอเค งั้นก็ไม่งอแงนะครับ
เทรู้สึกเอ็นดูคนตรงหน้า จนต้องยกมือขึ้นมายีผมเบาๆ
โอ๊ย อี
แม้ว่าจะถูกเธียรปัดมือออก แต่แค่นี้มันก็ดีกว่าหลายวันที่ผ่านมา แค่นี้เทก็พอใจ ร่างสูงเดินไปทำงานของตัวเองต่อ และเธียรก็ไม่ยอมไปไหน เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ตั้งใจมาออกกำลังกาย เพราะทั้งวัน เธียรก็เอาแต่นั่งหน้างอมองเททำงานอยู่อย่างนั้น
มึงว่า ลูกพี่เธียรชอบพี่เทหรือเปล่าวะ
พวกนักมวยที่แอบดูสถานการณ์ ก็เลยมีเรื่องมาสุมหัวกันจนลืมไปซ้อมมวยต่อ เห็นเธียรอาการออก หึงหวงเทขนาดนั้น พวกเขาก็พลอยดีใจไปกับเทด้วย
ไม่เหลือ แต่ลูกพี่น่ะ โคตรปากแข็งเลย เฮ้ย กูละสงสารพี่เทจริงๆอ่ะ งานเนี้ยคงต้องเหนื่อยหน่อยแล้วว่ะ แต่เหนื่อยแค่ไหนอ่ะ กูว่าพี่เทแม่งก็สู้อยู่แล้ว โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ พี่เทอะสู้ไม่ถอยหรอก อยากเป็นแฟนลูกพี่พวกเราอ่ะ ก็ต้องอดทนสิวะ ใช่ใช่ ต่อให้รถสิบล้อชนน่ะ ก็ต้องกลับมาจีบลูกพี่เธียรให้ได้เว้ย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หนังสือเสียงที่มาแรง ฮอต ฮิต ติดลมบน และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้มาแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องเด็กช่างรักจริง นิยายที่จะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศการใช้ชีวิตของแก๊งเด็กช่าง ที่มีครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นความฮา ความบ้าของลูกผู้ชาย และความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างเพื่อนๆในแก๊ง ที่มีพระเอกและนางเอกคู่หลักในเรื่องนี้ด้วย แอดบอกเลยว่า ความรักของทั้งคู่นั้น ทุกคนจะได้ลุ้นจนตัวโก่ง ยิ่งกว่าวันหวยออกซะอีก เพราะนายเอกของเราปากแข็งซะเหลือเกิน ส่วนพระเอกนั้นก็รักนายเอกจนสุดหัวใจ ให้ตายแทนก็ยอม ทำไมมันคนละทิศคนละทางแบบนี้เนี่ย ฟังแค่นี้แอดก็ลุ้นตามแล้ว แถมเราจะได้สัมผัสกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องอีกด้วย เอาล่ะเอาล่ะ แอดจะไม่สปอยแล้วนะ ไปตามลุ้นความรักของเขาทั้งสองคนในเรื่องได้เลย สนุก มัน ฮา และซึ้งอย่างแน่นอน แถมนิยายเสียงเรื่องนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งที่มียอดวิวมากที่สุดในช่อง YouTube NU Official มาแรงเกินต้านด้วยยอดวิว สองหมื่น วิว ภายในหนึ่งวัน และในเวอร์ชันนิยายเองก็ปังไม่แพ้กัน เมื่อนิยายเรื่องเด็กช่างรักจริง ได้สร้างตำนานบทใหม่ที่ยังไม่มีสถิติไหนทำได้ด้วยยอดอ่าน สี่หมื่นแปดพัน วิวในหนึ่งวัน พร้อมทะยานขึ้นอันดับหนึ่งนิยายมาแรงใน READAWRITE ภายในสองวัน โดยอัพไปได้เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น ในธันวาลัยเอง นิยายเรื่องเด็กช่างรักจริง ก็ได้ถูกคัดเลือกเป็น top ห้า นิยายสุดปังในเดือนกรกฎาคม และได้เข้าชิงรางวัลทันอวอร์ด สองพั พันยี่สิบเอ็ด ความแรงยังฉุดไม่อยู่ เมื่อเว็บ Fiction Lock ก็ติดอันดับนิยายสุดฮอตประจำสัปดาห์ ในทันทีที่อัพลงเว็บไปได้เพียง สอง วัน พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ด้วยยอดวิว หนึ่งแสนวิวใน สาม ตอนเท่านั้น และยังคงแรงอย่างต่อเนื่องแบบเกินต้าน เมื่ออัพไปได้เพียง สิบ ตอน ยอดวิว หนึ่ง ล้านวิวก็แตกในทันที ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในเวอร์ชันอีบุ๊กอัพลงเว็บไปได้เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่ง พร้อมด้วยป้ายแดง bestseller อีบุ๊กขายดี ฮอตฮิตขึ้นหิ้ง ในร้านนายอินเอง วางแผงไปได้เพียงวันเดียว ก็ติด top สิบ bestseller นิยายขายดีประจำร้านนายอิน โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น และล่าสุด ในเวอร์ชั่นหนังสือเสียง ที่เพิ่งอัพลงเว็บไปได้เพียง เก้า ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่งและอันดับสองนิยายเสียงยอดโหลดสูงสุดรายวัน โอ้โห อะไรจะปังขนาดนั้นครับเนี่ย และด้วยความปังปัวนี้ ทางเราเองจึงขออนุญาตจัดโปรโมชั่นคืนความสุข และกำไรให้พี่ๆท่านผู้ฟัง โดยการจัดโปรหนังสือเสียงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเล่มหลักและเล่มพิเศษ ในเล่มหลักจากราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ในเล่มพิเศษจากราคาปกติ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น จำกัดระยะเวลาดาวน์โหลดเพียง สาม สัปดาห์ นาทีทองแบบนี้ พี่ๆรีบไปดาวน์โหลดกันด่วนนะครับ เพราะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ